สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นดวงชะตาครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะเป็นช่วงเวลาที่ยังคงมีดาวใหญ่ย้ายอยู่นะก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะสำหรับในช่วงครึ่งหลังจะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องใดบ้างกับดาวรายเดือนนะแล้วก็เมื่อดาวเสาร์ย้ายไปเข้าสู่ภพเรือนไหนไปอัปเดตกันได้นะคะ ใครลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 15 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมก็รับฟังได้เช่นกัน หากสนใจเรื่องดวงดาวเรื่องโหราศาสตร์หลักการต่างๆนะคะที่ตีความออกมาเกี่ยวข้องกับดวงดาวฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคมนะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของ ดาวหลายดวงนะคะเริ่มที่ดาวพุธนะโคจรย้ายนะคะวันที่ 17 มุ่งหน้าเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะโดยในวันที่ 15 นะคะก็เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เพิ่งจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะของชาวกรกฎก็จึงเป็นคู่ดาวอาทิตย์และดาวพุธในภพเรือนลาภะนะคะจะเห็นว่าชาวกรกฎในช่วงนี้จะมีดาวหลายดวงก็คือดาวเลข1เลข4และเลข0นะคะอยู่ในภพเรือนลาภะนะก็คือ3ดวงเลยก็ถือว่าส่งผลดีกับชาวกรกฎนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเลข1นะก็คือเรื่องเงินนะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนลาภะก็ต้องได้ลาภอยู่แล้วนะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเมื่อดาวพุธย้ายไปร่วมด้วยนะช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะหลังจากที่เป็นความเปลี่ยนแปลงผันผวนต่างๆรอบตัวนะช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะครึ่งเดือนหลังนะคะที่ข่าวดีก็จะมีมาสู่ชาวกรกฎบ้างนะเช่นเรื่องราวข่าวสารที่รอคอยช่วงครึ่งเดือนหลังก็มักจะเป็นเรื่องราวเชิงบวกนะเช่นได้เงินนะคะเป็นลาภเป็นผลหรือว่าชาวกรกฎมีแนวโน้มนะคะได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆได้เหมือนกันนะเนื่องจากดาวคู่นี้ก็ส่งผลกับเรื่องการสื่อสารนะคะเรื่องอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีใหม่ๆนะเข้ามาใช้ในเรื่องการงานหรือสิ่งที่หมายปองเป็นเชิงเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆนะก็มีมาโดยง่ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูก็อยู่ร่วมกับดาวคู่นี้ด้วยทำให้ชาวกรกฎก็อาจจะมีโชคประเภทปุบปับฉับพลันนะคะจากเรื่องการติดต่อสื่อสารช่วงนี้บางทีสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึงนะคะเรื่องราวการใช้วาจาสื่อสารหรือการงานที่เป็นพูดอ่านเขียนในช่วงนี้ก็อาจจะราบรื่นดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ข่าวสารใดๆที่รอคอยในช่วงครึ่งเดือนหลังมีแนวโน้มได้รับข่าวดีนะไม่เหมือนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ สำหรับเรื่องเงินทองนะคะถือว่าชาวกรกฎจะเป็นช่วง1เดือนนะคะตั้งแต่15พฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายนจะมีรับผลเชิงการเงินเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะไปสัมพันธ์กับเรื่องพูดนะคะเรื่องสื่อสารวาทศิลป์ต่างๆชาวกรกฎก็มีแนวโน้มพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะติดต่อประสานงานเชิงการเงินเอกสารวิ่งเต้นนะมีแนวโน้มสำเร็จได้สำหรับดาวเสาร์นะคะย้ายวันที่19นะโดยดาวเสาร์เมื่อโคจรย้ายก็ไปเข้าภพเรือนสุภะของชาวกรกฎนะคะโดยช่วงนี้นะคะมีดาวศุกร์รออยู่ก็จะเกิดคู่เสี้ยนศัตรูเกิดขึ้นนะคะก็คือศุกร์7นะ6กับ7ในภพเรือนสุภะของชาวกรกฎนะคะเมื่อย้ายปุ๊บก็ส่งผลทุกราศีก็คือ6กับ7มาเจอกันนะส่งผลเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ จะเป็นอาการประเภทได้อย่างเสียอย่างนะเวลาได้ลาภอย่างหนึ่งก็มักจะมีเหตุให้เราไปจับจ่ายใช้สอยอีกอย่างหนึ่งนะคะหรือเรื่องราวความคาดหวังคาดหมายต่างๆนะมันก็ จะลดหย่อนลดทอนลงนะเนื่องจากดาวคู่นี้เขาก็ทำให้อุปสรรคของชาวกรกฎก็เกิดขึ้นนะจากเรื่องความหวังความคาดหมายนะคะรวมทั้งเรื่องความก้าวหน้าช่วงนี้นะคะก็เอาเท่าที่ได้นะเนื่องจากดวงดาวก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎมีโชคลาภมีโชคดีมีแหล่งหาเงินนะคะแต่ก็มักจะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ สำหรับในช่วงท้ายๆเดือนนะคะก็เป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุก็โคจรมาทับลัคนาชาวกรกฎนะคะก็คือเรื่องราว ดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาอยู่กับตัวตนชาวกรกฎก็จะมีภารกิจช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานบุญก็ได้หรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎสนใจฝักใฝ่เรื่องของศาสนานะคะมีกิจกรรมเชิง สาธารณกุศลก็ได้เนื่องจากดาวพระเกตุนะก็สัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะไปกระตุ้นเรื่องราวเชิงภารกิจนะช่วงนี้จะเป็นจังหวะลูกหลานบริวารนะคะเกิดภารกิจเร่งด่วนหรือว่า มีภาระเยอะนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งเสียดูแลต่างๆที่อยู่ๆก็มีเข้ามานะคะเรื่องราวของการมีลางสังหรณ์แม่นได้เนื่องจากดาวพระเกตุก็ทำให้ชาวกรกฎที่มีความฝันแม่นนะคะเรื่องของจิตสัมผัสเรื่องประสบการณ์ทางจิตแปลกๆก็เกิดขึ้นกับชาวกรกฎในช่วงนี้ได้ ดาวไปกระตุ้นให้ชาวกรกฎนะคะมีลักษณะเรื่องของความหวั่นไหวได้ง่ายด้วยช่วงนี้บางทีก็จะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมได้ง่ายกับเรื่องราวต่างๆรอบตัวนะคะเช่นเวลาสงสารก็สงสารมากเป็นพิเศษเวลาโกรธก็โกรธไวนะแล้วก็หายเร็วนะคะรวมไปถึงอาจกระตุ้นให้ชาวกรกฎก็มีการใช้สมองคิดอ่านอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตเรื่องการวางแผนหรือแม้แต่คิดในเชิงล่วงหน้านะคะกับเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นนะบางส่วนก็ส่งผลดีก็คือวางแผนนะคะในขณะที่ต้องระวังความฟุ้งซ่านบางทีก็จะมีมาเยือนช่วงนี้ได้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะถือว่าดาวย้ายก็บางส่วนเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะดาวที่รวมตัวอยู่ในภพลาภะหลายดวงนะคะสำหรับดาวเสาร์นะเมื่อโคจรย้ายก็จะอยู่ในภพเรือนสุภะของชาวกรกฎระยะหนึ่งนะหลังจากนั้นดาวเสาร์จะ โคจรถอยหลังนะเกิดการโคจรผิดปกตินะคะแต่ช่วงนี้ก็จะอยู่ในภพเรือนสุภะไปก่อนนะโดยดาวเสาร์ของชาวกรกฎ เป็นเรื่องราวปัตตนินะคะก็คือคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะคะเข้าสู่ภพเรือนสุภะโดยมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนนะก็เป็นคู่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงต่างๆดังนั้นชาวกรกฎช่วงนี้ก็เป็นไปได้กับเรื่องของการ ปรับตัวนะบางทีเป็นเรื่องการงานการค้าปรับตัวบ่อยนะคะเรื่องความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองมาเยือนนะไม่ว่าจะเป็น คู่ครองเปลี่ยนงานนะคะหรือการปรับเปลี่ยนในเชิงครอบครัวมาจากเรื่องของคู่ครองก็ได้ใครที่ทำงานเชิงหุ้นส่วนนะคะมีผู้ร่วมมือทางการค้าช่วงนี้ก็เป็นจังหวะปรับเปลี่ยนพูดคุยกันใหม่นะหรือชาวกรกฎก็มีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงในเชิงการงานจากน้อยไปหามากได้นะเนื่องจากดาวเสาร์ก็ส่งอิทธิพลในภพเรือนนี้นะคะ ส่งผลเชิงเรื่องราวทางไกลได้นะชาวกรกฎที่ทำงานต่างชาติต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ความผันผวนเกิดขึ้นได้บ่อยนะเนื่องจากดาวคู่นี้ก็เป็นคู่ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงต่างๆทำให้ บางอย่างนะคะ โดยเฉพาะกฎเกณฑ์กฎระเบียบมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ชาวกรกฎก็ต้องรับมือกับเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงรอบตัวพอสมควรนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายส่งผลกับเรื่องการคบหาได้นะเป็นเชิงระยะยาว 2 ปีครึ่งนะคะที่ใครเป็นโสดก็อาจจะมีเรื่องของการ พบรักนะคะ หรือการย้อนกลับไปคบหาคนเก่าๆเดิมๆได้อย่างไรก็ตามก็เป็นลักษณะเดินทางมีระยะทางนะคะ หรือคบหาเจอกันเป็นช่วงๆได้ ส่งผลเรื่องราวเชิงสินทรัพย์นะคะ ชาวกรกฎก็มีจังหวะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นการ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งสินทรัพย์ใหญ่นะบางทีย้ายบ้านย้ายช่องเพื่อไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านะคะ ได้ประโยชน์จากเรื่องของสินทรัพย์ก็คือที่ดินเรือกสวนไร่นาการเกษตรนะหรือว่าเป็นช่วง 2 ปีครึ่งที่ชาวกรกฎมักใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องเชิงสินทรัพย์นะคะสำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะ ในช่วงครึ่งหลังพฤษภาคม ดาวอังคารยังคงทับลัคนาชาวกรกฎนะคะ อยู่ในช่วงที่ระมัดระวังการเดินเตะนู่นชนนี่อยู่นะคะฟกช้ำดำเขียวง่ายนะหรือทำอะไรก็มักจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่ายๆนะคะ เนื่องจากดาวพระเกตุก็โคจรมากระตุ้นดาวอังคารในช่วงท้ายๆเดือนด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนความคิดนะคะ ชาวกรกฎ ก็จะเครียดง่ายนะวิตกกังวลเกินเหตุนะคะ หรือชอบเอาเรื่องเก่าๆมาคิดนะให้เรารู้สึกกดดันหรือมักมีเรื่องมีเหตุการณ์รอบตัวนะให้เรารู้สึกเครียดหรือกดดันได้นะคะ ช่วงนี้หากเริ่มรู้สึกว่าคิดวกวนวิตกกังวลเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะก็ต้องหากิจกรรมเบี่ยงเบนไป เมื่อดาวใหญ่โคจรย้ายกันครบนะคะ ชาวกรกฎก็จะเป็นราศีนะที่ดาวพฤหัสไปเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ ดังนั้นเรื่องความสุขความเจริญความก้าวหน้าของชาวกรกฎจะมีกำลังเป็นประนะช่วงนี้ก็ถือว่าสิ่งใดที่หยิบจับทำได้ก็ค่อยๆทำไปนะคะ อาจจะหมายถึงการมีช่องทางเฉพาะนะคะเรื่องของการทำโปรเจกต์บางอย่างเงียบๆนะหรือเป็นเชิงสนใจทำงานส่วนตัวมากขึ้นนะก็คือรวยเงียบๆนะคะมีช่องทางหากินแปลกๆที่ไม่เหมือนใครนะหรือแม้แต่ชาวกรกฎมีกิจกรรมบางอย่างที่ใช้เวลาทุ่มเทนะคะการงานนะคะหรือช่องทางประเภทไม่ออกหน้าออกตาทำเบื้องหลังนะคะหรืออยู่ในช่วงปิดทองหลังพระเนี่ยก็คือเหมาะกับกิจกรรมของชาวกรกฎนะเนื่องจากดาวพฤหัสช่วงนี้นะคะออกจากภพลาภะไปเข้าสู่ภพวินาศบางทีก็ไปได้ดิบได้ดีกับงานที่ติดต่อทางไกลนะคะ รวยเงียบๆนะหรือมีช่องทางอะไรที่ทำส่วนตัวแล้วเอาตัวรอดได้นะก็ถือว่าเป็นข้อดีของชาวกรกฎนะคะนอกจากนี้ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือศัตรูคู่แข่งของชาวกรกฎก็จะมีกำลังไม่ค่อยเข้มแข็งด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวพฤหัสของชาวกรกฎ เป็นเจ้าเรือนอรินะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่มาเยือนเชิงกฎเกณฑ์กฎระเบียบภาพรวมภาพใหญ่บางทีมันส่งผลกระทบกับหลายๆคนพร้อมๆกันนะแต่ชาวกรกฎก็จะได้รับผลดีก็คือ เมื่อเปลี่ยนแปลงคู่แข่งมันก็ล้มหายตายจากไปนะคะ เรื่องราวของสภาวะการแข่งขันก็ทุเลาเบาบางลง และชาวกรกฎนะคะเป็นราศีธาตุน้ำปรับตัวไวนะคะก็ถือว่า มุมของดวงดาวเมื่อย้ายครบก็ส่งผลเชิงบวกกับชาวกรกฎดังกล่าวนั่นเองนะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับชาวกรกฎนะคะ ภาพรวมของดาวเสาร์นะแล้วก็ภาพรวมดวงชะตาช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวกรกฎทุกท่านได้ลาภทุกคน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ